ของเราห้าเมตรใช่ไหม
ใช่จากจาก
ห่าง
ห่างห่างจากเขตของเขา
แต่ว่ามันก็เขาบอกว่ามันไปยี่สิบสามสิบเมตรร้อยเมตรอยู่นะบางที
ใช่ก็ไม่เป็นไรเรา
ถ้าเขาพ่นสูงๆอะนะ
เราก็บำบัดเอา อาศัยบำบัดน้ำ
อืม ของกินมีหมดเลยเนาะลุงเนาะ
ก็มีมันก็ยังไม่ได้โต
มีผักมีสวนเขาเรียกว่าสวนผสมผสานนั่นแหละเนาะลุง
ยังไม่ได้ผลมันเพิ่งลงปีแรก
อืม
จะมีผักติ้วมะละกอ ก็มีกล้วยมีมะม่วงมีชะอม
มีหมดแล้วนี่ครบที่ที่เราจะมีที่เราจะกินทุกวันเนี่ยเรามีหมดแล้วเนาะ
มะเขือพวงก็มี
อืม
ฝรั่งก็มี
ผักบุ้งนี่เราก็เป็นอาหารปลาก่อนนะลุงนุเนาะ
ใช่เป็นอาหารป่าไป
อืม
มันกินเยอะนะเราดูใบไม่มีเลย
อันนี้เรา อืมอันนี้แสดงว่ามันกินมันกินเองของมันใช่ไหมนี่
ใช่มันกินเองของมัน
แล้วหอยมันก็อยู่อย่างนี้เลย
ใช่มันจะขึ้นเฉพาะกลางคืนกลางคืนถ้าแดดร้อนมันจะลง
อืมสังเกตดูไข่หอยเชอรี่ใช่ไหมลุงนุ
ใช่
อืม
ไข่มันจะเยอะอยู่เหลืองๆอลามตามขอบ
ก็แสดงว่าถ้ามันอยู่อย่างนี้มันก็ไปเร็วสิลุงนุ หอยเชอไอหอยเชอรี่สีทองนี่ มันก็จะโตเร็วถ้ามันอยู่อย่างนี้
ใช่ตัวเร็วตัวใหญ่
โตเร็ว ตัวตัวตัวใหญ่ด้วย
เท่าที่เอาพันธุ์ของเขามาเท่าลูกมะนาว
อื
แต่นี่มันตัวใหญ่กว่านั้นอีกเป็นเท่าตัว
ม ตัวใหญ่กว่านั้นอีก
ใช่
แล้วก็ ถ้าเป็นบ่อธรรมชาติอย่างนี้มันมันมันผลผลิตมันจะดีไง
มันมันขยายพันธุ์ไว
อันนี้เราได้ให้อาหารไหมหอยเชอรี่นี่
ก็ไม่มันก็กินของมันอยู่
อ่ะให้ให้มันอยู่กับธรรมชาติเลย
ใช่
ก็คือใบมงใบไม้ต้นตวงต้นกล้วยก็ลงนิดหน่อย
คือหอยหอยมันกินมันคายขี้คายอะไรออกมากุ้งก็กินต่อมันก็เป็นระบบนิเวศของมัน
อืมมันก็มันก็เป็นระบบของมันเลยใช่ไหม
ใช่ ระบบหมุนเวียนของมัน
อืม
ก็มีให้หัวอาหารบ้างเล็กน้อย สามวันสี่วัน
ของเราอยู่ใกล้บ้านนะลุงนุ้เนาะ
ครับ
หมายถึงว่าเราดูแลดี เราก็ดูแลได้ดีเนาะ เนี่ย อันนั้นเป็นหินธรรมชาติ
เห็นธรรมชาติคือไม่ให้เขาออกเรามันมีเราก็ต้องเอาไว้
ไม่จำเป็นเอาออกแล้วมันหนัก
เราไม่ต้องเอาออก
อืม
ลา
ลุงนูเลี้ยงอะไรบ้างนี่ตอนนี้ เลี้ยงกุ้งฝอย เลี้ยงหอยเชอรี่
ใช่มีปลาสลิดมีปลาซิว
แล้วก็ ปลาสลิดด้วย ปลาสลิดนี่เป็นเป็นเป็นสายพันธุ์ดีหน่อยใช่ไหมหรือไง
ใช่ซื้อเขามา
อืม
พันธุ์ที่เขาทำขายเนี่ยไม่รู้มันแต่มันก็โตขึ้นมากเลยแหละ
ตัวใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ ดักวันก่อนมันน่าจะเท่าสามนิ้ว
ปลาอื่นเราไม่เลี้ยง
ไม่
ปลาสลิดนี่เขาไม่กินกุ้งใช่ไหมโดยธรรมชาติของเขา
ไม่ มันกินกินพืช
กินเป็นเป็นเป็นพืชแล้วเขาไม่กินกินเนื้อเนาะ
ใช่ เป็นถ้าเป็นพวกปลานิลปลาอะไรไม่ไม่ได้
ตัวนี้เราป้องกันปลานิลโดยตรงเลย
เรียบร้อยหมด ใช่
มีไม่ได้เลย
ไม่ได้เมียจะกินหมด
จริงๆแล้วบ่อปลานิลเราก็ควรจะมีอีกสักบ่อใช่ไหมลุงนุ
ก็กะว่าจะทำบ่อเล็กเนี่ยต้องต้องตักไว้ต้อง
เออ
ล้อมไว้เฉพาะ
เออ
เพราะเรามีหลายบ่อเราสามารถแยกได้
แต่ถ้าเรามีมีบ่ออย่างนี้เราก็แยกได้อยู่เนาะ
ใช่
บ่อกุ้งเราก็ตอนนี้เราก็ยังเอากุ้งก่อน กุ้งนี่เราเรากี่วันเราถึงเก็บได้ครั้งหนึ่งครับลุงนุ
จริงๆแล้วมันต้องให้เวลาสามเดือน
สามเดือนใช่ไหม
แต่นี่มันก็ไม่ทันลูกค้าสั่งก็ไม่ทันเลย
ไม่ทัน มันต้องเพิ่มบ่อแล้วมั้งผมว่า
เออไม่มีพื้นที่แล้วมีแค่นี้
อืม แต่ว่าเป้าหมายเรานี่ก็คือเราอยากทำกุ้งเลยแรกๆเลย
ใช่
เพราะว่า
คือทดลองทดลองดูปีหนึ่งทดลองกระชังบกเป็นบ่อพลาสติก
ตอนแรกใช่ไหม
ใช่
แล้วมันผลผลิตเป็นไงลุงลุงนุ
ผลผลิตคือขยายพันธุ์มันไม่ดี
มันช้า
มันช้า
มันโตช้าด้วย
โตช้าแล้วก็มันอาจจะมันพื้นที่มันแคบไม่อิสระ พวกนี้มัน ถ้ามีสิ่งรบกวนเยอะๆบ่อยๆมันก็ไม่ค่อยออกลูกมันกินกันเอง
อืม อืม
ทีนี้ก็เลย มันไม่ไม่มีผลผลิตก็เลยลองเอาดินดินไปใส่ ที่บ่อกระชังบก บ่อพะยาง
บ่อผ้ายางที่เป็นกระชังบกที่เราเตรียมไว้ตอนแรกตอนทดลองนี่เราเอาใช้ดินไปลองไปใส่ก็ไม่ไม่ค่อยดี
เอาพอจากเดิมทีไม่ไม่ใส่ ไม่ใส่มันก็ไม่ขยายพันธุ์มาก ทีนี้
ตอนแรกที่ว่าเราเราใช้กระชังบกนี่เราเราไม่ใส่ดินตอนแรกก็ไม่ดี
ใช่ ไม่ใส่ดิน ไม่ดี
พอเราใส่นิดหนึ่งแล้วเป็นไงทีนี้
เออมันก็แพร่แพร่พันธุ์ได้ดีก็เลย
อืม
ก็เลยลองดูดูอยู่สองเดือนก็เลยตัดสินใจมาขุด บ่อ
อืม
เลี้ยงเลี้ยงบ่อดินเลย รักษาง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ใช่ดูแลง่ายกว่า
เราก็จับเท่าที่เราจับได้ อันนี้เราไม่ได้เน้นจับเป็นชุดๆอะไรมากมาย
ไม่ก็ไปเรื่อยๆลูกค้าก็อยากจะได้เยอะแหละมันไม่ได้ก็เอาเท่าที่ได้
ผสมผสานกันไป อืมสิบหกบ่อนี่ยังไม่พออีกเหรอลุงนุ
โอ้ไม่พอ
<laughs> ไม่พอการตลาด
ไม่พอ
บ้านเรามีมีคนทำเยอะไหมนี่
ทีแรกก็ไม่คิดว่าคนจะนิยมขนาดนี้ก็
อืม
ในแนวคิดเราเพียงแค่ว่า จะไว้ กิน ไปเรื่อยๆใช่
ไว้กินไว้อะไรต่างๆใช่ไหม
ไม่คิดว่าลูกค้าจะต้องการเยอะพอต้องการเยอะก็เกิดปัญหาอะไรนี้ ไม่มีส่ง
คือเท่าที่เห็นในตลาดก็คือมันไม่ค่อยมีมีบ่อยที่คนไปไปไปขายในตลาดอะนะ
ครับ
ถึงมีมันก็ไม่หมด เออถึงมีมันก็มีไม่ครบกันไง
อืม
มันก็ได้ไม่ครบกัน
ใช่ไม่พอ
อืม
มันโตช้าอยู่ดิ
กุ้งนี่ใช่ไหม
สองเดือนสามเดือนมันถึงจับได้ถ้าตามหลักแล้วก็ต้องปล่อยปล่อยไว้แล้วก็นับเลย
อืม
ดูปฏิทินเลยว่าสามเดือนค่อยจับ
อืม
แต่นี่ไม่ได้แล้วก็จับทุกบ่อทุกวัน
อืม
ก็บ่อละเล็กละน้อยบ่อละขีดสองขีด บางบ่อก็เยอะหน่อยก็เป็นครึ่งโลก็มี
แล้วเอ่อปลาซิวหางแดงเออไม่ใช่ปลาซิวอะไรนะ
ปลาซิวปลาซิวข้าว
ปลาซิวข้าวนี่เราทีนี้เราเลี้ยงไว้ที่บ่อไหนที่ลุงนุขยายพันธุ์
บ่อใหญ่ขยาย
บ่อนี้เลยใช่ไหม
เคยดักลองดูมันเข้าอยู่ตัวใหญ่เท่าเท่านิ้วก้อย
อืมมันกินกุ้งไหมลุงลุงนุ
ไม่นะ